โทษของการแก้กฎหมายม. 112 สิบประการ 1. คนจะทำบาปมากขึ้น 2. คนจะตกนรกมากขึ้น 3. คนจะมีความทุกข์มากขึ้น 4. คนจะด่าพ่อแม่มากขึ้น 5. คนจะไม่เคารพพ่อแม่มากขึ้น 6. คนจะโง่มากขึ้น 7. คนจะตกงานมากขึ้น 8. ครอบครัวจะแตกแยกมากขึ้น 9. คนจะเนรคุณอกตัญญูมากขึ้น 10. บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ไม่มีความสงบสุขเหมือนแต่ก่อน ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ